สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Drgreen สำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาไฟตกนะคะ เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากอยู่นะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านที่สวนที่ไร่เนี่ยทำงานไม่ได้นะคะ บางคนบอกว่าที่บ้านเนี่ยเจอปัญหาหนักๆเลยนะ ก็คือจะเป็นแอร์ใช่ไหมคะ แอร์เนี่ยทำงานไม่ได้นะคะ แอร์ไม่เย็นแอร์ไม่ฉ่ำเปิดมามีแต่ลมร้อนนะ บอกถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยต้องใช้เครื่องกันไฟตกนะคะ แต่บางคนบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะขอวัดไฟก่อนมันตกจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่แอร์นะคะ บางคนเนี่ยนะคะก็ไปตามช่างแอร์มาช่างไฟมานะคะ มาเช็คแอร์ก่อนแอร์ไม่เสียนะคะ แล้วบางคนบอกว่าฉันถ้างั้นต้องเช็คไฟ ถ้าเช็คไฟแล้วเนี่ย ถ้าไฟตกเนี่ยก็มาทางนี้นะคะ มาใช้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ที่เป็นรุ่นสำหรับแอร์ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นเพอร์นะคะสำหรับแอร์เนี่ย เป็นรุ่นที่รองรับไฟตกต่ำสุดนะคะ ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ รองรับไฟเกินนะคะ ที่เข้ามาเนี่ยได้ถึง สามร้อย โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ มีหนึ่งหน้าจอนะคะ แต่ว่าแสดงสถานะคือไฟเข้าแล้วก็ไฟออก ไฟเข้านะคะ ไฟออกจะขึ้นให้โชว์ให้เห็นเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิในกรณีที่มันร้อนเกินอะไรเงี้ย มันก็จะมีให้ด้วยถือว่าปลอดภัยนะ และตัวนี้เนี่ยก็จะมีอะไรคะ ที่สำคัญต้องบอกก่อนนะคะว่าปรับไฟไวเพิ่มไฟเร็วนะคะสำหรับบ้านที่อยู่ปลายสายเดินสายไกลรากสายไกล เจอปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากอยู่บ่อยๆครั้งนะคะ แนะนำว่าต้องมีตัวนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่รองรับเนี่ยแอร์เนี่ยได้ถึง สองหมื่นสี่พัน BTU หรือว่า สอง ตันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ เก้าพัน แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน แอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ หรือแอร์ สองหมื่นสี่พัน เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ และปรับและเพิ่มไฟในอัตโนมัติด้วยนะคะ ไฟจะตกมา ไฟจะเกินมา ไฟจะกระชากมาเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถที่จะจัดการให้ได้นะคะ ตัวนี้รองรับโหลดเนี่ยถึง สิบห้า แอมป์นะทุกคนค่ะ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะ ว่าการทำงานเนี่ยดีมาก สินค้าเป็นของอินเดีย มีมาตรฐานรองรับนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ใครที่เจอปัญหาไฟตก ลากสายไกลเดินสายไกล แอร์ไม่เย็น แอร์ไม่ฉ่ำ ต้องมีตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับและเพิ่มไฟนะคะทำให้แอร์กลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็เสถียรด้วยนะ ราคาตัวละเท่าไหร่เอง สี่พันห้าร้อย บาท ราคานี้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ตัวนี้เรื่องอารมณ์อะไรเนี่ยมีครบแน่นอนนะคะ ด้านในก็มีสมองกลไมโครโปรเซสเซอร์ มีอะไรอะพวกรีเลย์อะไรเงี้ยแน่นอนนะคะ ปรับไฟไวมากๆ แล้วก็ที่สำคัญใครจะสั่งซื้อก็สามารถโทรมาสั่งได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสองสองเก้า หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าสอง หกสามแปด สองสามหกหก นะคะ หรือจะทักไลน์ก็ได้ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ ดี